สวัสดีทุกๆท่านครับ สวัสดีและสวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเช่นเคยเสี่ยหนึ่งเรสซิ่งขอนแก่นพระเครื่องหลวงพ่อไฉนฉันทสาโรเกกิขอนแก่นนะครับ วันนี้ก็ พามารับชมนะครับ บรรยากาศนะครับ วัดคุณากรนะครับ วัดคุณากรบุรพาจารย์นะครับ นี่คือวัดแรก นะครับ ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉนฉันทสาโรนะครับ ได้ เดินทางนะครับ มาจำพรรษาอยู่ที่นี่นะครับ เมื่อคราวที่ท่าน มาจำพรรษาแรกๆที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ เจดีย์ที่ท่านเห็นคือนะครับ นี่แหละครับคือรุ่นแรกที่สร้างเจดีย์นะครับ บางท่านก็อาจยังจะไม่รู้จัก นะครับ บริเวณนี้คือป่าช้านะครับ บริเวณนี้นะครับคือ ป่าช้านะครับ นี่นะครับ ท่านอาจจะยังไม่เคยเห็น นะครับสำหรับ ลูกศิษย์ลูกหานะครับที่ เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อไฉนนะครับ บางท่านก็อาจจะยังไม่รู้นะครับว่า วัดคุณากรนะครับอยู่ที่ไหนนะครับ คืออยู่ที่นี่แหละนะครับ บริเวณนี้ที่ผมพาเข้ามาดูนะครับ บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะ เงียบเหงา นะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ ท่านได้ไปสร้างวัดอีกวัดหนึ่งนะครับ ก็คือวัดสังฆปีดีนะครับ วัดสังฆปีดีนะครับ ก็จะ อยู่นะครับ ถัดขึ้นไปอีกนะครับ ถัดขึ้นไปอีกนะครับ ถัดขึ้นจากวัดนี้ขึ้นไปอีกนะครับ บริเวณนี้นะครับจะเป็นปู่ฤาษีนะครับนี่นะครับ จะเป็นปู่ฤาษีนะครับที่ ปั้นไว้สมัยนั้นนะครับ สมัย ที่ ท่านอยู่หลวงพ่อท่านอยู่นี้นะครับ ภายในป่านี้จะเป็นปู่ฤาษีนะครับ ทั้งนั้นเลย นะครับนี่นะครับ บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะ ถ้าคนไม่กล้ามาตอนกลางคืนนะครับ ก็จะไอ้นี่อยู่นะครับ เพราะว่าด้านฝั่งฝั่งนี้ก็จะมี หลุมศพมีอะไรอยู่นะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ที่เผาศพนะครับ เป็นเมมนะครับ เผาศพ นะครับ ตอนนี้นะครับที่นี่ก็จะ มีพระนะครับจำพรรษาอยู่นะครับ อยู่สองรูปนะครับ ตอนนี้ก็จะมีหลวงพี่เอี้ยงกับหลวงพี่เค นะครับ จะน่า น่าจะมีหลวงพี่เอี้ยงกับหลวงพี่เคนะครับจำพรรษา อยู่ที่นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณเจดีย์ นะครับ นี่นะครับ ฉะนั้นนะครับใครที่ ไม่รู้จักนะครับ ผมก็เลย พาเข้ามาดูนะครับ ว่าหลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้จัก นะครับว่า วัดหลวงพ่อนะครับที่ท่านมาอยู่ ขอนแก่นนะครับถ้าจำได้นะครับกุฏิหลังนี้ที่ท่านอยู่ นะครับนี่คือกุฏิที่ท่านอยู่นะครับสมัยท่านมาอยู่นะครับ ยังมียังไม่มีกุฏินะครับยังเป็น อ่าเป็น เพิงอยู่เลยนะครับเป็นเพิงไม้อยู่นะครับ บริเวณที่ท่านเห็นถัดไปนะครับก็จะเป็นเมม นะครับเป็นเมมนะครับเพราะที่นี่คือป่าช้านะครับที่นี่คือป่าช้า นะครับวัดป่านะครับเป็นป่าช้านะครับ เพราะฉะนั้นค่อนข้างที่จะมีป่าช่วงนี้ก็จะเป็นใบไม้ร่วง นะครับฤดูใบไม้นะครับกำลังเปลี่ยนนะครับ นี่นะครับนี่คือเจดีย์นะครับที่ เราเรียกกันว่า สร้างเจดีย์รุ่นแรกนะครับนี่เลย นะครับบริเวณเจดีย์ นะครับ วันนี้ผมก็ มาที่วัดนะครับมาวัดนะครับมาหาหลวงพ่อที่วัดใหม่ นะครับก็เลยมีโอกาสนะครับแวะนะครับ มาพาทุกท่านนะครับมาดู นะครับว่า บางท่านไม่เคยดูนะครับก็ไม่เคยเห็นนะครับถ้าเป็นศิษย์ใหม่ๆจะไม่รู้นะครับ ผมก็พามาดู นะครับ ก็ยัง มีความ สงบ นะครับมาปฏิบัติธรรม นะครับ นี่แหละนะครับเงินทุกบาททุกสตังค์นะครับที่ ท่านเคยร่วมบุญมากับผมเนี่ยนะครับท่านเคยร่วมบุญทำบุญกับผมมา ต่างๆเนี่ยนะครับไม่ได้ไปไหนเลยนะครับบางทีเราบูชาพระกับผมไปนะครับ เงินบางส่วนนะครับเราก็นำมานะครับ ช่วยที่วัดนะครับซื้อ น้ำบ้างนะครับซื้ออุปกรณ์ซ่อมแซมห้องน้ำรถตัดหญ้า นะครับเครื่องตัดหญ้าต่างๆรถเข็นขยะอย่างนี้นะครับที่ทีมงานสตาฟเราซื้อไว้นะครับเวลามีงานนะครับ เวลาหญ้ารกนะครับเราก็จะมาตัดหญ้าอะไรช่วยกัน นะครับนี่คือบริเวณเจดีย์ นะครับ ท่านท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นเนาะ นะครับนี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านในนี้คือจะร่มรื่นมากนะครับด้านในนี้นะจะร่มรื่นมากนะครับ นี่นะครับผมจะพา เข้าไปดูบริเวณด้านในนะครับนี่ นะครับภายในเจดีย์นะครับ อันนี้คือด้านล่างนะครับแล้วก็จะมีด้านบนอีกนะครับจะมีบันไดอยู่ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ บริเวณในเจดีย์นะครับ นี่นะครับ นี่ก็บรรยากาศก็ นี่นะครับ ใครที่จะเดินทางมากราบไหว้นะครับมาได้นะครับมากราบไหว้ได้นะครับมากราบมาไหว้ได้นะครับสำหรับที่นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้นะครับใครที่เข้ามารับชมแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์ นะครับกดไลค์กดแชร์ นะครับให้หน่อยนะครับสนใจวัตถุมงคลหลวงพ่อไฉนฉันทสาโรนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับอยากได้รุ่นไหนนะครับอยากได้รุ่นไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ผมเลยนะครับด้านบนนะครับจะสังเกตไหมครับว่าจะมีนะครับถ้าท่านมองสังเกตดีๆนะครับจะมีงูนะครับ นี่นะครับมาทำลอกคราบงูเยอะมาก นะครับนี่ นะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ยนะครับ ด้านบนนะครับนี่นะครับสังเกตนะครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็มีนะครับ นี่นะครับ เยอะมากนะครับเยอะมากนะครับ นี่นะครับบรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะ เย็นสบายนะครับอยู่ด้านในนี้อากาศเย็นมากนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสนใจวัตถุมงคลหลวงพ่อไฉนติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ เหรียญรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับ สอบถามเข้ามาได้โดยผมเสี่ยหนึ่งเรสซิ่งขอนแก่นวันนี้สวัสดีครับ